ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดพิษณุโลก ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 13 มกราคม 2538 เดิมชื่อศูนย์พัฒนาการบริหารศัตรูพืชโดยชีววิธี จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งตั้งอยู่เลขที่ 9 หมู่ 10 ตำบลอรัญญิก อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก มีพื้นที่รับผิดชอบ 9 จังหวัดภาคเหนือตอนล่างได้แก่ จังหวัดกำแพงเพชร ตาก นครสวรรค์ พิจิตร อุทัยธานี เพชรบูรณ์ สุโขทัย อุตรดิตถ์ และพิษณุโลก โดยมีพันธกิจคือ 1. ศึกษา ทดสอบ การใช้เทคโนโลยีการจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสาน ในเขตพื้นที่รับผิดชอบ 2. ส่งเสริมและถ่ายทอดความรู้ด้านการใช้เทคโนโลยีการควบคุมศัตรูพืช การอนุรักษ์ และการผลิตขยายชีวินทรีย์ที่มีประโยชน์ รวมทั้งสารสกัดธรรมชาติที่มีคุณสมบัติควบคุมศัตรูพืช 3. ดำเนินการผลิตขยายชีวินทรีย์และสารสกัดจากธรรมชาติ ควบคุมศัตรูพืช เพื่อใช้ในงานส่งเสริมการเกษตร 4. ให้บริการตรวจวิเคราะห์ วินิจฉัยศัตรูพืช พยากรณ์เตือนการระบาดและป้องกันการกำจัดศัตรูพืช 5. ปฏิบัติงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ซึ่งภายในศูนย์ประกอบด้วยจุดเรียนรู้ต่างๆ ได้แก่ ฐานการเรียนรู้ที่ 1 ห้องปฏิบัติการ ทำหน้าที่ 1. ผลิตขยายหัวเชื้อหลักในจุลินทรีย์ 3 ชนิด เพื่อใช้ในการผลิตหัวเชื้อขยายและก้อนเชื้อสดพร้อมใช้ 2. ดำเนินการตรวจวินิจฉัยโรคและแมลงศัตรูพืช ภายในห้องปฏิบัติการ 3. บริการตรวจคุณภาพมาตรฐานชีวภัณฑ์ ทั้งหัวเชื้อและก้อนเชื้อจุลินทรีย์ ในรูปแบบต่างๆ ตามมาตรฐานของกรมส่งเสริมการเกษตร เพื่อให้สามารถนำไปใช้ในการควบคุมศัตรูพืชได้อย่างมีประสิทธิภาพ 4. ศึกษา วิจัย และทดสอบด้านการอารักขาพืช เพื่อสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ และถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการจัดการศัตรูพืชให้แก่เกษตรกรและผู้ที่สนใจ ฐานการเรียนรู้ที่ 2 การผลิตขยายจุลินทรีย์ทำหน้าที่คือ 1. ผลิตขยายหัวเชื้อและก้อนเชื้อสดพร้อมใช้ในจุลินทรีย์ 3 ชนิดได้แก่ เชื้อราไตรโคเดอร์มา เชื้อราบิวเวอเรีย และเชื้อราเมตาไรเซียม เพื่อใช้ในการป้องกันกำจัดโรคและแมลงศัตรูพืช และสนับสนุนให้แก่เกษตรกร 2. การผลิตขยายหัวเชื้อราทั้ง 3 ชนิด สามารถแบ่งออกเป็น 2 แบบคือ หัวเชื้อบนเมล็ดธัญพืช และหัวเชื้อแบบน้ำ ซึ่งสามารถนำไปผลิตขยายก้อนเชื้อราได้ 2 วิธีการก็คือ 1. วิธีการนึ่งด้วยลังถึง และ 2. วิธีการหุงด้วยหม้อหุงข้าวไฟฟ้า โดยใช้ข้าวสารเจ้าเป็นวัสดุในการผลิตขยาย ฐานการเรียนรู้ที่ 3 สารสกัดสะเดา สารสกัดสะเดาเป็นสารที่มีการสกัดจากเมล็ดสะเดา เพื่อนำไปใช้ในการป้องกันและกำจัดแมลงศัตรูพืช เนื่องจากมีสารอะซาดิแรคติน ฤทธิ์ของสารสกัดสะเดาที่มีผลต่อแมลงคือ ไล่แมลงและหนอน ยับยั้งการกินอาหาร และการเจริญเติบโตของหนอนและดักแด้ ทำให้หนอนหรือตัวอ่อนไม่ลอกคราบ ยับยั้งการผสมพันธุ์และวางไข่ของตัวเต็มวัย ฐานการเรียนรู้ที่ 4 แมลงช้างปีกใส แมลงช้างปีกใส เป็นแมลงตัวห้ามที่มีประสิทธิภาพในการกำจัดศัตรูแมลงพืชที่มีขนาดเล็ก และผนังลำตัวอ่อนนุ่ม โดยตัวอ่อนของแมลงช้างปีกใส จะเข้าทำลายเหยื่อ โดยใช้ปากที่มีเขี้ยวยาวกัดกินแมลงศัตรูพืช เช่นเพลี้ยแป้ง ตัวเต็มวัยของแมลงช้างปีกใสจะกินน้ำหวานและน้ำเป็นอาหาร อัตราการปล่อยอยู่ที่ 100-200 ตัวต่อไร่ ฐานการเรียนรู้ที่ 5 แตนเบียนเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพู เป็นแมลงที่มีประโยชน์ ช่วยทำลายเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพูได้ 2 วิธีการคือ การห้ามและการเบียน สำหรับการห้ามนั้น แตนเบียนจะใช้อวัยวะวางไข่ แทงเข้าไปในลำตัวเพลี้ยแป้ง จากนั้นจะกินของเหลวจากรอยแผล เพื่อนำไปใช้สร้างไข่ เพลี้ยแป้งจะตายทันที ส่วนการเบียน แตนเบียนเพศเมียจะใช้อวัยวะวางไข่แทงเข้าไปในลำตัวเพลี้ยแป้ง และวางไข่อยู่ภายใน จากนั้นไข่จะฟักออกมาเป็นตัวหนอนดูดกินของเหลวในลำตัวเพลี้ยแป้ง และเจริญเติบโตเข้าดักแด้อยู่ภายใน จนเพลี้ยแป้งตายไป อัตราการปล่อยอยู่ที่ 100-200 ตัวต่อไร่ ฐานการเรียนรู้ที่ 6 แตนเบียนไข่ทริคโครแกรมมา แตนเบียนไข่ทริคโครแกรมมาเป็นศัตรูธรรมชาติที่ช่วยทำลายไข่ของผีเสื้อศัตรูต่างๆ ที่ทำลายไม้ผลและพืชผัก ซึ่งแตนเบียนจะเข้าทำลายในระยะที่เป็นไข่ โดยตัวเต็มวัยของแตนเบียนเพศเมียนั้น จะวางไข่ลงในไข่ของหนอนผีเสื้อศัตรูพืช เมื่อไข่แตนเบียนฟักเป็นตัวหนอน จะเจริญเติบโตอยู่ภายใน จนกระทั่งเข้าดักแด้และฟักออกมาเป็นตัวเต็มวัย ซึ่งจะเข้าทำลายไข่ของผีเสื้อศัตรูพืช อัตราการปล่อยอยู่ที่ 20,000 ตัวต่อไร่ ปล่อย 2-3 ครั้งต่อฤดูการผลิต ฐานการเรียนรู้ที่ 7 แมลงหางหนีบ แมลงหางหนีบมีศักยภาพในการนำไปใช้ควบคุมแมลงศัตรูพืช ที่ซ่อนตัวอยู่ในที่ที่มีความชื้น และหลบซ่อนตัวอยู่ตามซอกกาบใบ หรือพื้นดินที่มีเศษใบไม้ และสามารถหาเหยื่อตามซอกมุมได้ดี ตัวอ่อนและตัวเต็มวัย ช่วยควบคุมแมลงศัตรูพืชได้หลายชนิดเช่น หนอนและเพลี้ยอ่อน ฐานการเรียนรู้ที่ 8 มวนพิฆาต มวนพิฆาต เป็นแมลงตัวห้ามที่มีประสิทธิภาพในการทำลายหนอนผีเสื้อต่างๆ โดยใช้ปากแทงเหยื่อ ดูดกินของเหลวภายในตัวหนอน ทำให้ตัวหนอนตาย อัตราการปล่อยอยู่ที่ 100 ตัวต่อไร่ ฐานการเรียนรู้ที่ 9 คลินิกพืช การดำเนินงานคลินิกพืช เพื่อให้บริการตรวจวินิจฉัยตัวอย่างโรคและแมลงศัตรูพืช และให้คำแนะนำด้านการจัดการศัตรูพืชแก่เกษตรกร รวมทั้งสนับสนุนศัตรูธรรมชาติได้แก่ จุลินทรีย์ แมลงศัตรูธรรมชาติ และสารสกัดสะเดา เพื่อใช้ในการควบคุมศัตรูพืชแก่เกษตรกรทั่วไป ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดพิษณุโลก มุ่งมั่นเป็นศูนย์กลาง บริการควบคุมศัตรูพืช โดยวิธีผสมผสานในการผลิตสินค้าเกษตร